นะครับเอาครับมาจับมาบ่ายมาคล้องใส่หัวว่าซั่นเพิ่นว่านะครับเป็นสายสิญจน์เวลาเสร็จพิธีแล้วนะครับเราก็จะได้สายสิญจน์ตัวนี้นะครับไปผูกคอต่อแขนนะครับเป็น ถือว่าเป็นของดีนะครับสวดเบิดขึ้นได้นี่นะครับเป็นพิธีสวดเบิดขึ้น ช่วงนี้กำลังเตรียมงานนะครับเฮียย่อยเฮียยางเรายิ้มก็ได้ฮ้อน ครับคุณพ่อยังบ่เศร้าได้เที่ยงแล้วก็ว่าพักผ่อนได้พุ่น ครับเพิ่นสิเอาเงินล้านแตกที่งวดนี่ นักน้อยกำลังเตรียมอาหาร ผู้นานักน้อยเบิ่งดูเห็นหยัง ลาบงัวอีเขียวเด้อครับเด้อลาบงัวตำบักฮุงมือนักน้อยโชว์ฝีมือครับผม <laughs> ครับ กับบักทั่วแย่งกันติบักทั่วแย่งกันก็มีเด้ครับบักทั่วเสียบหลายครับแย่งกันอยู่กันกินนะครับบืดแต่เจ้าของ ผู้นั้นก็ปลูกผู้นี้ก็ปลูกเป็นบักทั่วเสียบนะครับ <laughs> ครับนี่แต่เจ้าของเนาะอยู่ที่ปู
เจ้าของไปเก็บเพราะไรหนี
ครับ ครับเจ้าของผู้ไปปลูกไปเก็บเขาเจ้าไล่หนี ครับผม <laughs> ครับคุณแม่คุณพ่อกำลังปลูกนะครับช่วงนี้นะครับสร้างเสยกำลังครับ จัดพิธี หมู่บ้านนี่แม่นพระนะครับทั้งวัดบ้านสำเภาครับเพิ่นมาโยงสายสิญจน์นะครับอ้อมพระมหาเจดีย์พุ่นครับเต็มเบิดแล้วนะครับสาธุสาธุครับวันที่14นะครับก็อย่ามาลืมมาร่วมงานนะครับเด้อครับทั้ง วัดป่าบ้านมืดนะครับฉลองพระมหาเจดีย์เป็นบุญใหญ่นะครับช่วงมากมีแต่ฉลอง อื่นๆนะครับอันนี้เป็นฉลองพระมหาเจดีย์เลยครับสำหรับ FC ที่เดินทางมาวันที่13หรือว่า14 13หรือไปครับเพราะว่า14มันก็จะบ่ทันครับ13 14นี่นะครับเดินทางมาจะมาร่วมพิธีนะครับหรือว่าเฮียจอยนะครับกระดูกเล็กสีมานะครับจะลืมบักเผาด้วยครับเด้อต้องการซีแซงนะครับเอามาบักเผาผลไม้สิครับบักเผาผลไม้วัดแตงหมอกแตงโมได้เบิดแหละครับเน้นๆคือบักเผา ซีแซงเลยเนาะพอเนาะ ครับ
กล้วยเป็นอ้อย
เป็นกล้วยเป็นอ้อยได้เบิดนะครับเอามารวมใส่พิธีนะครับถือว่าเป็นบุญใหญ่ครับ
ต้นเครือ
FC ท่านใดก็ได้นะครับที่มานะครับเอามาสมทบกันครับผมเป็นผลไม้รากไม้ เน้นๆก็คือ บักเผานะครับบักเผาแซงด้วยครับเด้อบักเผาเป็นแซงนะครับเนาะครับผมข้าวกล้วยจังซี่เอาได้เอามาใส่พิธีเลยนะครับ ครับอันนี้เป็นบอกบุญครับเมื่อเช้านี้แม่ครู่ดึงลอตเตอรี่นะครับอยู่หอปูรี่นะครับ16นะครับดึง16กับ79นะครับเหมาเบิดแผงเลยมื้อเช้านี่ครับ FC คัน แม่ครู่ดึงอยู่นี่เด้ครับมื้อเช้านี่เฮ็ดคลิปสั้นไปอยู่เฮ็ดเบี้ยวไปอยู่นะครับ FC ก็ติดตามเด้อครับเด้อคัน FC มักก็ไปหยิบไปหาไว้ว่าจะเป็นสรองพระมหาเจดีย์19ยอดนะครับ19ยอด19 16มันก็เป็นตัวเดียวกันก็หยิบไว้ครับผมแม่ครู่เพิ่นดึงไว้มื้อเช้านี่คือ19 16เนาะครับ1916ครับผมที่ดึงไว้เนาะครับเกี่ยวกับ79ครับอันนี้ก็เป็นความเชื่อส่วนบุคคลเนาะครับเฮาบ่มักเฮาก็ผ่านทางช่องก็เป็นแค่แนวทางครับใส่วิจารณญาณในการรับชมคือมาบอกบุญแจ้งข่าวแจ้งเวลาช่องน้องไอ้ขั้นได้หัวก็ตั้งแล้วนะครับแอดยิมสี อ่านเหมือนอีกเทื่อนึงที่อาจารย์สมจิตเพิ่นเฮ็ดขึ้นมาให้นะครับเพื่อFC สิได้เวลาฮู้จักเวลาว่ามื้อนั้นมื้อนี้ครับเฮ็ดอันใดแน่ครับ วันที่ 14เนาะครับครับเดือนกุมภาพันธ์พศ2569เวลา9นาฬิกานะครับบวชชีพราหมณ์นะครับ9โมงเช้านะครับเริ่มพิธีบวงสรวง เสร็จพิธีนะครับ บวงสรวงเป็นพิธี ทางสงฆ์นะครับหลังจากนั้นนะครับเป็นพิธี ยกยอดฉัตรยอดฉัตรยอดมหาพระมหาเจดีย์นะครับเป็นคือนี่คือสำคัญเลยนะครับ ก็9โมงเช้าได้ครับเด้อจะเป็นพิธีครับยกยอดฉัตร ครับผมหลังจากนั้นนะครับจะเป็นพิธีทางศาสนายกยอดฉัตรแล้วนะครับทางศาสนาเพิ่นก็จะทำพิธีต่อไปนะครับสวด พุทธาภิเษกนะครับตลอดคืนนะครับ จนฮอดตี 5นะครับแล้วก็พิธีเปิดเนตรนะครับตี 5นี่เป็นพิธีเปิดเนตรนะครับองค์พระอริยเมตไตรนะครับโดยนะครับนำ แม่ครู่หอมหวนเทียบบุญเรื่องพร้อมกับ หอมหวนสาธิโทพร้อมกับอาจารย์สมจิตบัวทองนะครับเนาะครับผมเป็นสายบุญนักร้องสายบุญครับที่นำพาลูกศิษย์ลูกหานะครับสร้างบุญนะครับ แล้วก็วันที่15กุมภาพันธ์พศ2569นะครับ จะมีกองยาวครับพร้อมนางรำครับรำสมโภช พระมหาเจดีย์ครับปุรีละรำถวายก็ว่าได้ครับรำถวายพระมหาเจดีย์19ยอดปุรีนะครับอยู่หน้าปู่เวสสุวรรณครับที่เคยรำถวายเป็นประจำครับผมแล้วก็เวลา 11นาฬิกานะครับ11นาฬิกามีหมอรำคณะใหญ่นะครับลูกทุ่ง3สไตล์นะครับ ลูกทุ่ง3สไตล์ นำทีมหัวหน้าคณะก็คือแม่คู่หอมหวนเทียบรุ่งเรื่องอาจารย์สมจิตบัวทองนะครับนักร้องรับเชิญนะครับก็คืออาจารย์ลุงฟ้ากุราชัยนะครับ ครับผมอาจารย์ลุงฟ้ากุราชัย ครับพร้อมกับนักร้องมากมายบ่ว่าอาจารย์เต้เอกชัยโคศก ผู้รูปหล่อเนาะครับเนาะเจ้าของบทเพลงคนผู้หายนะครับแต่ว่าเจ้าของคนหน้าตาดีอยู่ช่วงนี้ผู้หายดีแต่ว่าท่าสีจนหน้าดำหน้าเละ <laughs> นะครับพระเอกเต้เอกชัย <laughs> กำลังเตี้ยเสา <laughs> ครับว่าฝันดีเต้ไปท่าสี
ก่อนเอาหมู่บ้าน
ฝันว่ายังไงฝันว่าไงครับมื้อน่ะ
เอาตะวันก่อนบอกคนละ70แล้วก็ยังออกของผู้รีได้ 970
โอ้ครับวันที่16เปิ่นฝันไป
ตอนแรกคนว่าท่านได้บอก
โอ้ฝันแล้วเขาได้บอก
เป็นแต่รางวัลที่หนึ่ง
โอ้วันนี้แล้ววันที่หนึ่ง
ผู้อนัตตาฟังทั้งบทไปเกียรติภาษีเป็น20,000
โอ้ ครับผมไปท่าสี โอ้ท่าสีทุกจุดเลยตัวนี้ไม่ว่าจะเป็นปูนั่นตา
เลย
ปูเท้ากุเวนแล้วก็มาเก็บสีบท
ท้าวเวสสุวรรณมานี่มาบอกว่าโอเคดี
แล้วก็ศาลา ครับ มา ถ้าเก็บสีองค์พระมหาเจดีย์เนาะครับพระมหาเจดีย์ปุรีครับ เดี๋ยวมือสุดท้ายติดตามอาจารย์ต่อจริงใจต่อเนาะครับว่าเพิ่นสิฝันบ่ สร้างเสือก็ไปมั่งเอาเด้สามตัวเข่งๆก็ได้ ครับ ครับคุณแม่กับคุณพ่อกำลัง มัดสายสิญจน์เนาะครับตามพิธีละผู้เฒ่าผู้โตผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นก็เฮ็ดเป็น ลูกเต้าเหล่าหลานเฮ็ดบ่เป็นแล้วบ่เคยเห็นกันเห็นเฮ็ดจังซี่แล้วก็เปิดรุ่นก็สิเฮ็ดเป็นอยู่เนาะครับ ครับเห็นบ่เคยเห็นจักเทื่อ ครับเอามาต่อเนาะครับเนาะลำถวายหน้าปู่เวสสุวรรณครับกองยาวของทีมของอาจารย์มุ่นตีวงละครเนาะครับพร้อมกับอนุญาตลูกศิษย์ทีมนักเรียนอาจารย์ก็หางานให้นักเรียนครับอยากนักเรียนว่างๆก็มีเงินมีหยังใช้ครับบ่เดือดร้อนผู้ปกครองนะครับอาจารย์เพิ่นว่าสิเซาเฮ็ดแตะโดนแล้วล่ะนักเรียนขอร้องไว้ขอจักปี2ปีเนี่ยเพราะว่าซั่นว่าก็เลยเพราะว่าอาจารย์เพิ่นเกษียณแล้วเด้ครับ ครับผมส่วนมากก็ไปยาม อาจารย์สมจิตเพิ่นมีงานเนาะครับเพิ่นก็ติดตามไปดูแลเนาะครับเนาะครับผม ครับวันที่11เนาะครับชมคอนเสิร์ตลูกทุ่ง3สไตล์นะครับ11 นาฬิกาเด้อครับเด้อฮอดประมาณ4โมงแลง5โมงแลงครับผม อาจารย์สมจิตบ่อทองเนาะครับลุงปากุราชัยเนาะครับแล้วก็วันที่16เนาะครับ ยามมื้อแลงเด้อบัดนี้ยามมื้อแลง19นาฬิกาภาพยนตร์สอดแจ้งเนาะครับนี่แต่เรื่องดีๆเรื่องใหม่ๆเด้อครับเด้อคณะไอ จากไอหนังของฟิล์มทองเนาะครับฟิล์มทองภาพยนตร์ครับผมแล้วก็วันที่16เนาะครับพ.ศ. 69เนาะครับเวลา 8:30 น.ลำถวายที่หอปูชีพขาว ครับเป็นโค้งสุดท้าย FC รอคอยนะครับ แล้วก็10 นาฬิกานะครับ มาชมลำก่อนประยุกต์ อยู่ วัดป่าบ้านมืด ครับผมวัดป่าบ้านมืดนะครับ สุพัฒน์เสียงทองว่าซั่นพร้อมกับทีมงานจนถึง10บ่าย3โมงนะครับบ่าย3โมงคือ15 นาฬิกา แล้วก็ว่าเวลา21 นาฬิกา ครับเป็น งานสุดท้ายได้บัดนี้21 นาฬิกานะครับ3ทุ่มนะครับมามวนหนาหานน้ำกันแอดยิ้มแอดแตงโมนาคน้อยปูสาดไว้แล้วครับหมอนำคณะใหญ่เนาะครับ ครับคณะใหญ่ครับก็คือ
แก่นนคร
แก่นนครเนาะครับแก่นนครครับแก่นนครบันเทิงศิลป์เนาะครับ ครับก็มีน้ำทีมก็คืออาจารย์สมจิตบ่อทองแม่ครู่หอมหวนก็มาคือเก่านะครับขึ้นเวทีพร้อมกับหัวหน้าคณะแก่นนคร ครับผม ครับหมอลำมวนนะครับเด้อครับวันที่16เป็นคืนสุดท้ายครับมามวนมาเอาบุญน้ำกันครับสุขๆจะมันแล้วก็อย่าลืมผู้ใดสิมาเนาะครับมาบุญนี่แหละมาบุญ ฉลองพระมหาเจดีย์ครับอย่าลืมบักพร้าว บักพร้าวแซงเด้ครับบักพร้าวแซงนะครับเป็นแซงนะครับเนาะยัดเฮียจอยจ่องกวนโมอย่างน้อยๆทอดดิงๆมาแล้วครับกับบักโม่แซ่บเอามาฝากกันเด้อเฮียจอยบักโม่ไรเม็ดทั้งนครพนมครับผม ครับผู้ใดมากก็ได้เนาะครับเนาะผู้ใดมากก็ได้ครับผมครับบักพร้าวมาร่วมกันเพิ่นเพราะว่าทั้งนี้บักพร้าวแซงมันหายากนะครับบักพร้าวแซ่บนะครับ ครับไปอย่าลืมตัวแม่ครู่เพิ่นหยิบลอตเตอรี่มื้อเช้านี้97บ่1619ครับผมโชคๆมันๆค่ากับเขามื้อนี้มีบ่ เอ้าแม่ครู่ขี่รถทะเบียนมาดำ
9629แต่ว่าแต่
9629 ไปซื้อของมื้อนี้
เยี่ยมแตงโมเห็นแม่ครูหลุดอยู่เด้
รุดได้
โอเคว่าซั่น
โอเคว่าซั่นรุดโอเคว่าซั่น
กะตอนที่หยิบลอตเตอรี่เป็นบ่
อ๋อ
ว่าสิมาหยิบไอ้16ว่าสิมาหยิบอันโอเคว่าซั่นว่า
ครับ
FC ก็หยิบไปแน่ค่ะ
อ๋อครับ
ค่ะ
กันไว้เนาะครับโอเคก็ได้เพราะว่า
ค่ะ
ปู่เฮงว่าสิสร้างพระพุทธรูปรุ่นโอเคอยู่
ค่ะ
<laughs> ครับเฮาก็พิจารณาเอานี่เป็นแค่แนวทางครับใช้วิจารณญาณในการรับชมแอดยิมก็สิขอจบคลิปตรงเพียงคำนี้นะครับให้เพิ่นเฮ็ดแล้วประดับงามๆเปิดไฟเปิดหยังมือล้นสีไทยงามๆให้เบิ่งเนาะครับ ครับขอให้โชคๆมันๆนำกันทุกผู้ทุกคนผู้ใดเดินทางมาก็ขอให้เดินทางมาด้วยความปลอดภัยครับคอยไปคอยมานะครับ ซาแต่ชั่วมหาตะเลียวดอกครับก็ขอให้บุญบารมีองค์ปู่ชีพขาวความปู่ตานะครับนำดูแลลูกหลานครับให้เดินทางมาด้วยความปลอดภัยนะครับบางท่านก็มาจากต่างประเทศบางท่านก็มาจากต่างจังหวัดเนาะเลยจองหอพักแม่ครู่ไว้ หรือว่า สถานที่ เป็นหอพักบ่เพียงพอนะครับก็ทักมาทางแอดยิมแอดแตงโมหรือว่าแม่ครู่ก็ได้ครับ เพราะว่าบางท่านเพิ่งเคยมาเพิ่นก็ฮู้จักเบอร์โทรหอพักแล้วเนาะแตงโมเนาะ
ค่ะ
ครับผมครับผมมาได้จังไดก็คอยติดต่อทางทีมงานนะครับเด้อโชคโชคมันๆนะครับมันคือเก่าซีงามแต่อยู่ เสียอาจารย์เต้เอกชัยคนนี้บ่
สวยสวย
ต่อจริงใจนะครับเนาะ
โอ้เก้า
094
เสือ094เนาะครับค่ากับเขาวกับน้ำมื้อนี้คุณมิโน่ตำบักฮุงโอ้
เด้อ
เพิ่นมักหลังเอาคุณเจ้าสันจังซี่ละ
ขอเศร้าได้ดิขอเศร้าขอเศร้า
ขังว่าซั่นว่า ครับเขาเศร้านะครับสุขๆมันๆลำๆเรื่อยๆครับขอสวัสดีครับ จะปิดเลยถึง